ครบรอบ 11 ปีเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้ทั้งในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้และในกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดเวทีเสวนาถอดบทเรียน รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆ ค่ะ และวันนี้นักข่าวพลเมืองเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ จะพาเราลงพื้นที่ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ชีวิตหลังจากได้รับการเยียวยาจากรัฐ วันนี้พวกเขาเรียนรู้อะไรบ้าง ติดตามจากรายงานค่ะ
มะรีกีดอเลาะเป็นหนึ่งในแปดคนที่กลายเป็นผู้พิการจากเหตุการณ์ตากใบ วันนี้เขาพร้อมเพื่อนร่วมชะตาเดียวกัน คือมาตาราวีเจมะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับกลุ่มผู้หญิงที่เป็นนักสันติวิธี และสมาชิกจากเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ที่มาเยี่ยมบ้าน แม้ทั้งสองพิการ แต่ก็พยายามใช้ชีวิตเช่นคนปกติทั่วไป เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่คนในครอบครัว และในใจลึกๆ ยังคงรู้สึกวิตกกังวลต่อปัญหาสุขภาพ
Rasa tak boleh duduk saja lah. Rasa kita tak duduk saja, guling tak suka aku tu, serabut. Takut penyakit tu timan ni. Ha, itu peo kambing, lepas tu tanah, tanah-tanah lobak deh, tanah lada, kacang minyak, ha, lepas tu keladi, tanah jagung. Ha.
Lepas tu,
Ini.
ngai ikan.
Ada ha, lepas tu ngai, ngai, ha, ngai ke.
Ngai.
Ha.
Nampak suka ngai ikan sebab apa tu?
Sebab dia boleh tubik no, tubik peluh. Senamai boleh senamai, ha, jadi senamai lah. Peluh. Lepas tu boleh makan ikan kita gai ha.
ก็จะเป็นอัมพาตว่ามือและเท้าทางท้องข้างยังชาอยู่ ก็ชาก็ยิ่งหนัก เท้าก็เจ็บนะเจ็บเมื่อเข็มจิ้มนะที่ฝ่าเท้า
สำหรับมะรีกีที่สูญเสียขาไปข้างหนึ่ง เขามีมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ทำให้เขาสามารถทำกิจกรรมและไปไหนต่อไหนได้อย่างที่บอกไว้ มีแม่ที่คอยดูแลเขาใกล้ๆ และมีหลักคิดทางศาสนาที่ช่วยยึดเหนี่ยวและเยียวยาจิตใจ
Aku tabah tu benarnya kalau rasa duk ingat serabut tak ada, cuma lah hati tu ada semua lah, ingat lah. Kata biasa berlaku di tabah tu. Ha, ya, kata kerja tu hak Tuhan, ah Tuhan ya nah, Tuhan ambil dia dah. Saya jadi kita dia ambil, dia ambil dah, kita tak sabut apa lah dia kata. Ha, kerja Tuhan tu. Kan
Lepas tu duit hak demo wi tu.
ah duit bui tu kira kata rezeki Tuhan bagi syukur dah. Ha, ha kira kata kalau nak bayar ke duit hak bui tu nak kira kata nak go kaki bukan go kaki lah. Ha, kira kata tu tu Tuhan bagi rezeki syukurlah kita.
อย่าให้เกิดเหตุการณ์อีก ให้ ให้เป็นแบบเหมือนเดิม ครับให้รัฐบาลช่วยแก้ปัญหาให้ถูกทางครับ อย่าแก้ปัญหาที่ ไม่เป็นความจริงแก้ปัญหาให้ถูกทางและจะแก้ปัญหาได้ครับ
เหตุการณ์ตากใบผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด ปี พร้อมความสูญเสียครั้งสำคัญที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก ชีวิตของผู้ได้รับผลกระทบยังคงต้องดำเนินต่อไปด้วยความเข้มแข็ง จนกว่าสันติภาพชายแดนใต้ที่พวกเขารอคอยจะเกิดขึ้น นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ รายงาน
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ